ลูกเจ้าเพชรมณีนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเลือกให้สวยๆเลย นะครับ สาเหตุที่ยังไม่เอาลงกรงเพราะว่า ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับก็เลย ไม่เอาลงกรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวชม ตัวสวยๆก็น่าจะเป็น ตัวนี้ นะครับผมลูกเจ้าเพชรมณีตัวนี้เลย นะครับหนึ่งตัวนะ แล้วก็ตัวเมียเป็นตัวโตตัวนี้เลย หนึ่งตัว นะครับผม อ่านี่นะ ก็ลูกเจ้าเพชรมณีมีตัวผู้ น่าจะสองตัวอ่าตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่นะครับผมอ่าตัวนี้ มองแล้ว เอ๊ะเหมือนตัวเมียจังเอาตัวผู้แน่นอนไปเลยดีกว่านะครับผมตัวในสุดนู้น นะครับอ่าตัวนี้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  หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวเมียเดี๋ยวเข้ามาเลือกเอาเพราะว่า พี่เข้ามาเลือกไก่อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าอากาศเริ่มอุ่นละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงกรงใหญ่ละ อ่าฝากติดตามนะครับผมซุ้มไก่ชนน้องใบบัว ครับสวัสดีครับ